ครับ
สัมมาสมาธิตัวนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกสูตร ชัดเจนว่า สัมมาสมาธินี่เกิดได้เพราะ มีการปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์ ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาแล้วเกิดสัมมาสมาธิไม่ใช่ นี่ก็เรียนกันมาหัวปูหัวพังเปลี่ยนก้าวก็เยอะปริญญาเอกก็มีทางศาสนาพุทธ เนี่ย ก็ชัดๆอย่างเงี้ยในมหาจัตตารีสกสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ชัดๆเอา จากพระไตรปิฎกมาอ่านเลยก็ได้ นะ
เล่มสิบสี่นะครับ
ข้อเนี้ย อาตมา เอาไปใส่ไว้หนังสือสมาธิพุทธเนี่ย นะ ได้ ใช้สำหรับ บรรยาย นะ ภิกษุทั้งหลาย ความที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งประกอบแล้วด้วยองค์เจ็ด
ครับ
เหล่านี้แล เรียกว่าสัมมาสมาธิของพระอริยะ อันมีเหตุบ้าง นะมีองค์ประกอบบ้าง นะ นี่คือคำตอบว่า สัมมาสมาธิของพระอริยะนี่คืออะไร นะคือ สัมมาสมาธิอันมีเหตุบ้างมีองค์ประกอบบ้างคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติ นี่คือ เป็นเหตุเป็นองค์ประกอบ นะ เป็น
บริขาร
นะเป็นเหตุเป็นองค์ประกอบทำให้เกิด สัมมาสมาธิ ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาแล้วก็เกิดสัมมาสมาธิหรือไม่ไปเดินจงกรม ไปเดินไปมาแล้วก็เกิดสัมมาสมาธิไม่ใช่ อันนั้นมันเรื่องสมถะมันใช่สมาธิของพระพุทธเจ้า สมาธิของพระพุทธเจ้านั้นเป็น จิตที่ กิเลส รู้จักกิเลส แล้วก็ พิจารณาด้วยปัญญาอันยิ่งทำให้กิเลสมัน แพ้กิเลสมันสลายกิเลสมัน จางคลายกิเลสมันดับไปได้ ด้วยพลังปัญญา นี่คือ วิธีปฏิบัติ เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าไปหลับตาเสร็จแล้วเนี่ยหลับตาไม่มีปัญญาเกิดในศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธปัญญาเกิดในขณะลืมตาเท่านั้น นะ ปัญญาเกิดในขณะลืมตาเท่านั้นในมหาจตารีสกสูตรนี่แหละ ข้อสองร้อยห้าสิบแปดนะพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่ ข้อสองร้อยห้าสิบแปดดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สมาธิฐิของพระอริยะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ นี่กล่าวคำเปี้ยงๆเลย ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ความเห็นชอบหรือสมาธิิองค์แห่งมรรค ของภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่นี่แล สัมมาทิฏฐิของ พระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรค เพราะปัญญาจะเกิดจากการปฏิบัติมรรค มรรคแปดมรรคเจ็ดองค์ และการปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์นั้น ไม่มีให้ไปหลับตา ปฏิบัติในขณะคิด สังกัปปะเป็นสัมมา ปฏิบัติในขณะพูด มีวาจาให้เป็นสัมมา ปฏิบัติในขณะมีการกระทำการงานต่างๆกัมมันตะ ให้เป็นสัมมากัมมันตะ อยู่ในขณะทำงานอาชีพ เป็นสัมมาให้เป็นสัมมาอาชีพ มีสติตื่นพยายามตื่นปฏิบัติ เรื่องนี้เนี่ยอาตมาพูดมาตั้งแต่ต้นจนทุกวันนี้นี่สี่สิบห้าสิบปีห้าสิบกว่าปีแล้ว ไม่สะดุ้งสะเทือนกันเลยผู้ที่ไปหลงผิดไปนั่งหลับตาปฏิบัติ ขอยืนยันว่านั่งหลับตาปฏิบัติไม่อยู่ในลัทธิศาสนาพุทธ นะไม่อยู่ในลัทธิศาสนาเป็นเดรัจฉีร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเดรัจฉีร้อยเปอร์เซ็นต์เดรัจฉีนี่คือคนนอกรีตพุทธ คนอยู่นอกศาสนาพุทธ คนแสวงบุญนอกขอบเขตพุทธ แสวงบุญนอกขอบเขตพุทธคือ ผู้ที่พยายามจะสร้างจิตให้เกิดบุญ แต่ไปเข้าใจแบบ นอกขอบเขตพุทธไปเข้าใจแบบเดรัจฉี เพราะฉะนั้นคำว่าบุญคำนี้นี่ยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวนี้เพี้ยนเสื่อมผิดไปจนกระทั่งไกลลิบเลย เข้าใจคำว่าบุญเป็นกุศล ผิดถนัดเลยถ้าคุณเข้าใจว่าบุญเป็นกุศลเมื่อไรคุณจะไม่ไม่มีทางปฏิบัติธรรมบรรลุนิพพาน เพราะบุญนั้นทำงาน เป็นพลังงานในปัจจุบันทำงานฆ่ากิเลสอย่างเดียว ฆ่าเสร็จหายไปไม่สะสมเลย แต่ถ้าไปเข้าใจว่า บุญเป็นกุศลกุศลนั้นสะสม ทำแล้วเป็นอันทำ ทำแล้ว สะสมเป็นวิบาก นะกุศลนะ เป็นสิ่งเป็นความดีงามเป็นโลกียะ ส่วนบุญนั้นเป็นโลกุตระเป็นความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธศาสนาเดียว ศาสนาอื่นไม่มี เพราะศาสนาอื่นที่เอาคำว่าบุญไปใช้เรียกนักบุญนักบุญนั้นนักบุญนี้เนี่ย ปลอมทั้งนั้นเลยเก๊และเอาคำว่าบุญของศาสนาพุทธไปไปใช้ให้เสียหายหมดเลยบุญไม่ได้เป็นเทวนิยม บุญเป็นอเทวนิยม มีเป็นนิพพาน ฆ่ากิเลสจบและศูนย์ ปุญญาปาปะปริคีโน ภาษาบาลีว่างั้นปุญญาปาปะปริคีโนแปลว่าศูนย์สิ้น สิ้นหมดสิ้นบาปแล้วก็สิ้นบุญสิ้นบุญแล้วก็สิ้นบาป เพราะฉะนั้นในปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารอภิสังขารสามเนี่ย ผู้ที่ไม่สมาธิฐิ จะเข้าใจไม่ได้ อ่าเข้าใจว่าบุญเป็นกุศล แต่ยังไม่สมาธิฐิ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอปุญญาภิสังขารก็จะ อธิบายว่าอปุญญะเนี่ย เป็นกุศลเป็นเป็นเป็นอกุศลอปุญญาเป็นอกุศลที่จริงไม่ใช่อปุญญาภิสังขารเนี่ยเป็นกุศล คือเป็นอภิสังขารที่ไม่ต้องใช้บุญอีกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกกรรม สัพพปาปัสสะกรณัง กุศลสู้ปสัมปทา เพราะสจิตตปริโยทปนัง เพราะจิตท่านสะอาดแล้ว ท่านกระทำกรรมที่เหลือ ไม่มีบาป
ครับ
สัพพปาปัสสะกรณังมีแต่กุศลเกิดท่าเดียว บุญก็ไม่มีบาปก็ไม่มีปุญญาปาปะปริคีโนแล้ว ไม่ใช่เข้าใจได้ง่ายๆนะ
ครับ
พูดกันเนี่ยโอวาทปาติโมกข์สามนี่ก็พูดกันจังเลย แต่ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจได้ชัดเจนละเอียดละออเท่าไหร่ นะ นี่ก็ฟังดีๆนะ